แปลมคธเป็นไทย ประโยคปท.7โขปนราชา อชาตศัตตุ พระเจ้าอชาตศัตรู ทรงรับสั่งว่า สาธุพันเตติ ได้เจ้าข้า ดังนี้แล้ว ดัตตับบะสาระ มันดัง มันดปังการาเปตวา รับสั่งให้สร้าง มณฑปที่มีเครื่องประดับอันเป็นสาระ ซึ่งควรทัศนา วิสกัมมุนานิมิตสดิสัง เช่นกับสถานที่อันวิ สุกรรมเทพบุตรนิรมิตไว้ สุ วิพัตตะ พิ ติถัมภะโสปานัง มีฝา เสาและบันได อันนายช่างจำแนกไว้ดี นานาวิทมาลา กัมมละตากัมมะวิจิต ตัง วิจิตด้วยลดามาลากรรมและลดากรรมนานาชนิด อภิภวันตมิวะ ราชาภวนะวิภูติง ราวกะว่าจะครอบงำเสียซึ่งสมบัติแห่งราชมณเฑียรของพระมหากษัตริย์ อวหะสันตมิวะ เดวะ วิมานะสิริง โดดประหนึ่งว่าจะ เยาะเย้ยซึ่งสิริแห่งเทพวิมาน สิริยานิเกตะมิวะ ปานประหนึ่งว่าเป็นสถานที่อาศัยอยู่แห่งสิริ นักเรียนดูดีๆนะ เอก นิปาตะ ติ ถะมิวะ ดุจถ้าเป็นที่ประชุมอันนี้แปลรวมกันเลยนะเอกนิปาตติถะมิวะจะเดวมนุษย์สะ นยนะวิหังคานัง ดุจถ้าเป็นที่ประชุมชั้นเอกของเหล่าวิหกคือนายนาแห่งเทพยดาและมนุษย์ โลกะรามะ นายกะมิวะ สัมปินดิตัง และประดุจสถานที่รื่นรมในโลกอันเขาประมวลจัดสรรไว้ นักเรียนดูเป็น แต่ละประโยคแบบนี้ก็ดีนักเรียนจะได้ทราบว่าประโยคไหนเป็นประโยคไหนนะ ต่อไปเป็นการแปลไทยเป็นมคธประโยคปท8สาธุพันเตติโขปนราชาอชาตสัตถุ อชาตสัตตุวิสสกัมมุนา นิมมิตะสดิสังสุวิพัตตะ พิติต ธรรมพโสปานัง นานา วิทะ มาลากมะ ละตากมะวิจิตตัง อภิภวันตะมิวะราชาภวนวิภูติง อวหะสันตะมิวะเดววิมานะสิริง สิริยานิเกตะมิวะเอกนิปาตะติฏฐมิวะ จะ เดวมนุสสะ นยนะวิหังคานัง โลกรามนายกะ มิวะ สัมปินดิตัง ดัตถบะสระมันดัง มันดปังการาเปตวาจุดๆนะอันนี้มีต่อเพราะประโยคนี้ยาวมาก